ปัญหาหนี้ กยศ. จะทำอย่างไร
ตอนนี้แนวคิดของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยในเรื่องการแก้ปัญหาหนี้กยศเนี่ยคือเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเราคิดว่าไม่ควรมี
มันเป็นปัญหาที่ต้องแก้ทั้งระบบทางพรรคเนี่ยนโยบายคือพักชำระหนี้ในกองทุนนี้
นโยบายของพรรคประชาชาติการศึกษาเนี่ยน่าจะเป็นศึกษาฟรีตั้งแต่เกิดจนจบปริญญาตรี
พรรคอนาคตใหม่เสนอให้มีเงินเดือนเยาวชน 1,200 บาทต่อเดือน
ในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาดูเรื่องของกยศกันต้องยอมรับนะว่ากองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ยมีผู้กู้จำนวนมาก
ใช่ครับ
เป็นมากกว่า 5 ล้านคนเลยนะคะแต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือยอดผู้กู้จำนวนเท่านี้แต่คนที่ไม่จ่ายหนี้ก็เยอะเหมือนกัน
คือปกติกู้พอเรียนจบก็ควรที่จะใช้หนี้กันว่ากัน่ง่ายๆนะฮะแต่ปรากฏว่าพอมีงานทำก็ละเลยไม่ยอมชำระหนี้กันถ้าเป็นคดีใหญ่ๆที่เราเคยนำเสนอข่าวกันไปกรณีคุณหมอท่านหนึ่ง
ใช เป็นหมอฟัน
ได้ดิบได้ดีไปเป็นคุณหมอฟันที่ต่างประเทศแต่ว่าหนี้กยศก็ยังติดค้างอยู่นะคุณนุ่น
ค่ะ เหมือนกับได้ทุนแล้วไม่มาใช้คืน่
ใช เนี่ยนะฮะปัญหานี้จะแก้กันได้ไหมจะแก้ด้วยวิธีอะไรนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามเพิ่มเติมกับพี่ธีระเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเยาวชนจำนวนมากเนี่ยเขาไม่มีเงินเรียนไงครอบครัวก็ยากจนได้เงินกยศมาโอ้โหดีใจแต่ปัญหาที่ไม่ชำระหนี้อันนี้ก็พอจะเข้าใจเขาได้บ้าง
ค่ะ ว่า
อย่างบางคนเนี่ยนะฮะเพิ่งจะได้เรียนจบได้ทำงานเงินเดือนสตาร์ทนิดหน่อยเท่านั้นเองใช้ในชีวิตประจำวันมันก็หมดไปแล้วนะฮะเลือกที่จะไม่ชำระหนี้กยศ บางคนนะฮะไม่รู้จะทำยังไงไม่เข้าสู่ระบบแรงงานออกไปทำงานอาชีพเขาเรียกอิสระนะอันนี้กระทบกับเรื่องของระบบภาษีของรัฐด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลากหลายปัญหามันตามมาจนกระทั่งมีคนถูกดำเนินคดีพาไปดูตัวเลขกันก่อนครับคุณผู้ชมครับเรื่องของกยศเป็นข้อมูลที่สรุปในปี 2561 คือปีที่ผ่านมานะครับ ผู้กู้ยืมเงินจากกองทุนทั้งหมดเนี่ยนะครับมี 5,513,735 ราย มีประโยชน์กับคน 5 ล้านกว่าคนที่จะได้มีโอกาสทางการศึกษาเนี่ยนะครับอยู่ระหว่างการชำระหนี้อันนี้ดีหน่อยนะฮะยังพยายามจะชำระหนี้เนี่ย 67% อยู่ในช่วงของปลอดหนี้ 16% นะครับชำระหนี้เสร็จไปแล้วน้อยมากครับ 16% นะครับเสียชีวิตทุพพลภาพ 1% คือหนี้ศูนย์กันไปนะครับทีนี้มาดูอีกตัวเลขหนึ่งอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเบี้ยวหนี้กยศสะสมเนี่ยนะฮะ กว่า 2 ล้านรายโอ้โหเยอะจริงๆนะครับจาก 5 ล้านกว่ารายต้องถูกดำเนินคดีไปนะครับ1 ล้าน 2 แสนกว่าราย วงเงินคือ 48,000 ล้านบาทเป็นงบประมาณที่สูงมากนะครับแล้วก็ นี่ก็เป็นตัวเลขภาพรวมนะฮะหนี้กยศทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ 5,500,000 ราย วงเงินกู้ยืมอยู่ที่ 570,000 ล้านบาทนะครับชำระหนี้เงินกู้เพียงแค่ 30,000 ล้านบาทเท่านั้น นี่ก็เป็นที่มาที่ไปของการเอาต้องมาขบคิดเรื่องของมาตรการต่างๆตามมา คนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ เราจะเห็นเรื่องของการฟ้องร้องดำเนินคดี จนพัฒนามาจนถึงที่บอกว่าเวลาคนที่เป็นลูกหนี้กยศเข้าไปทำงานในบริษัททั้งราชการให้เอกชนเนี่ยก็จะมีการหักเงินเดือนโดยอัตโนมัติฮะทางนายเจ้านายหรือว่านายจ้างนะครับทางผู้บริหารต้องใช้ระบบตัดเงินเดือนแบบนี้ ให้โอกาสเมื่อมาชำระหนี้เองเกรงว่าอาจจะเบี้ยวหนี้ ผลกระทบที่ตามมาคือถูกดำเนินคดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ทำไมพรรคการเมืองถึงจับเรื่องนี้ขึ้นมาเสนอนโยบายแน่นอนครับฐานเสียงส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งนะฮะถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่มากๆคือคนรุ่นใหม่เหล่านี้แหละครับที่จะเข้ามากากบาทเลือกสสและจะเลือกใครนโยบายของกยศเนี่ยถือว่าเป็นนโยบายสำคัญอย่างหนึ่งที่พรรคการเมืองนั้นเอามาใช้เพื่อจะดึงคนให้กลับมาสู่ในระบบได้ด้วยนะครับวันนี้เรามีหลายพรรคการเมืองที่จะนำเสนอเขาเรียกว่ามาโชว์กึ่นนโยบายกันนะครับพรรคการเมืองเหล่านี้นะครับที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับก็มีทั้งภูมิใจไทยประชาชาติอนาคตใหม่และพลังท้องถิ่นไทย แต่ละนโยบายของแต่ละพรรคนั้นมีความโดดเด่นแตกต่างกันทำได้ทำไม่ได้อย่างไรไปติดตามเริ่มจากพรรคภูมิใจไทยกันก่อนครับ
ในเรื่องการแก้ปัญหาหนี้กยศเนี่ยเราได้รับฟังนะครับจาก ผู้มีความรู้แล้วรวมทั้งตัวของน้องๆนะครับที่ประสบปัญหาเนี่ยวันนี้แนวคิดของพรรคที่จะแก้ปัญหาเรื่องหนี้กยศเนี่ยจะมีอยู่5เรื่องด้วยกันเรื่องแรกนี่ก็คือเรื่องเบี้ยปรับกยศนี่คิดเบี้ยปรับ สูงมาก ใช้หลักธุรกิจมาคิดเรื่องอย่างนี้เราคิดว่าไม่ถูกต้องนะครับคือ 18% เนี่ยเราคิดว่าถ้าการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องการลงทุนไม่ควรจริงๆก็ไม่ควรจะคิดด้วยซ้ำไปนะเบี้ยปรับเนี่ยแต่เอาละถ้าจะคิดก็คิดให้ต่ำที่สุดก็คือเราคิดว่าพรรคคิดว่าควรจะใช้แค่ 0.01% เรื่องที่2เนี่ยคือเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเราคิดว่าไม่ควรมีเพราะถ้าเราคิดว่าเป็นการลงทุนเพื่อการศึกษามันไม่ใช่เป็นการให้กู้ยืมเงินนะครับเพื่อเอาไปทำธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรจะมีเลยการที่มีผู้ค้ำประกันถ้าเราคิดว่าการที่เรากลั่นกรองเอาเด็กมากู้ยืมเงินเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเรารู้ว่าเด็กคนนี้เนี่ย ต้องการยืมเพื่อไปเรียนหนังสือเนี่ยถ้าเราเชื่อมั่นกับเด็กแล้วเราปล่อยกู้ไปเนี่ยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันหรอกครับการชำระหนี้ไม่จำเป็นจะต้องชำระโดยใช้เงินสดอย่างเดียวเราสามารถใช้วิธีการให้เด็กที่เป็นหนี้นี่นะครับแล้วไม่สามารถชำระเงินเป็นเงินสดได้เนี่ยมาทำงานพิเศษให้กับรัฐ ตามโครงการต่างๆแล้วหัก หนี้ตรงนี้ออกไป นะครับผมว่าตรงนี้เราจะแก้ปัญหาได้ เกือบ 100% แต่สุดท้ายถ้า4วิธีนี้เนี่ยนะครับยังไม่สามารถที่จะแก้ได้เบ็ดเสร็จ 100% เนี่ยอย่างเช่นเรื่องการมาทำงานพิเศษให้รัฐเนี่ยเราต้องขยายเวลาให้โอกาสกับเด็ก แต่ไม่ได้สอนให้เด็กเนี่ยไม่ชำระหนี้นะครับ แนวคิดของเราจะให้เวลาเด็ก พักหนี้5 ปี เพื่อให้โอกาสเด็กได้ไปหางานทำหรือมีเวลาในการที่จะทำอะไรที่เป็นรายได้เนี่ยกลับมาใช้หนี้ตรงนี้นี่คือ5แนวทางที่พรรค
นี่เป็นแนวนโยบายของทางภูมิใจไทยนะครับเน้นที่ยังคงต้องชำระหนี้อยู่แต่ก็มีหลากหลายวิธีเรื่องของการพักหนี้ไว้5ปีเรื่องของการงดดอกเบี้ยอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับไปดูอีกพรรคหนึ่งนะครับพรรคประชาชาติอันนี้จริงๆตอนแรกบอกว่าจะมุ่งในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับจังหวัดภาคใต้แต่ปรากฏว่าก็ลงพื้นที่ในหลายจังหวัดเหมือนกันรวมถึงประกาศนโยบายเรื่องของกยศ.ออกมาด้วยไปฟังพรรคประชาชาติครับ
นโยบายของพรรคประชาชาติ ที่ได้เสนอไปกับกกต.เนี่ย โดยพรรคเนี่ยเรามี หลักคิดว่า เรื่องการศึกษาเป็นสิทธิ์ เมื่อเป็นสิทธิ์เนี่ยรัฐจะต้องส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา โดย คือทางนโยบายพรรคเรามีแนวความคิด ที่ว่าการศึกษาเนี่ยน่าจะเป็นศึกษาฟรีตั้งแต่เกิด จนจบปริญญาตรี คือแต่อาจจะเป็นค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แล้วโดยประเด็นเรื่องการศึกษาเรามีความคิดว่า พรรคได้ให้ความสำคัญเรื่องคน เป็นสำคัญคือถ้าคนมีคุณภาพเนี่ยเป็นที่เป้าหมายดังนั้นกรณีของกยศ.เนี่ยการที่เด็กไปเรียนหนังสือจบเนี่ยถือว่ารัฐได้กำไร เราถือว่าเด็กของประเทศที่ไปติดยาเสพติดเนี่ยรัฐขาดทุนนะครับโดยหลักคิดดังนั้นคนเป็นหนี้กยศ.เนี่ย รัฐไม่ควรจะไปฟ้องหรือคือเขาเป็นหนี้ก็คงเขาใช้หนี้แต่เมื่อควรจะมีระดับของหนี้เช่นวันนี้ในกฎหมายเกี่ยวกับการ หักเงินเดือนเนี่ยของกรมบังคับคดีถ้าจำไม่ผิดเนี่ยถ้าเขามีเงินไม่ถึง 20,000 เนี่ยเขาก็ยังไม่ควรจะใช้นะเรายังมีจะห้ามหักเงินเดือนเขาด้วยซ้ำไปเขาต้องครองชีพได้ ดังนั้น กรณีของหนี้กยศ.เนี่ย ทางพรรคก็มีนโยบายว่าถ้าฟ้องเราก็ควรจะ หลีกเลี่ยงการฟ้องนะแล้วประเด็นที่สองก็คือ กรณีเบี้ยปรับเนี่ยคือวันนี้ ปัญหาใหญ่ของกยศ.ก็คือเป็นหนี้แล้ว เวลาฟ้องก็มีเบี้ยปรับถึงเบี้ยปรับเนี่ยมากกว่าที่กู้ไปอีก แล้วกรณีดอกเบี้ยเนี่ยก็ไม่ควรจะมีเพราะว่าจริงๆเด็กเรียนจบแล้วถือว่า รัฐได้กำไรแล้วเพราะเด็กกลุ่มนี้ไม่ไปติดยาเสพติดเพราะเราต้องเสียเงินจำนวนหนึ่งไปกับเด็กที่มีปัญหาดังนั้นในอนาคตเนี่ยเมื่อเราส่งเสริมการเรียนฟรีวันนี้ทราบว่ากยศเนี่ย มีเงินรวมๆอยู่ตั้งแต่ปล่อยกู้มาก็เกือบ เป็นหลักหลายแสนล้าน500,000 ล้านแล้ว ก็เอาการที่ไปเก็บมาจากเด็กแล้วก็เอามาใช้ ในการปล่อยกู้ใหม่แล้ว ก็ยังนำไปเป็นค่าดำเนินการซึ่งเรา ในส่วนของวันนี้ที่กระทรวงยุติธรรมกับทีมมาก็เป็นเรื่องดีเพราะ ส่วนใหญ่คนเป็นหนี้เนี่ยพอถูกฟ้องก็ไปยอมหมดนะพอไปยอมหมดเวลาเมื่อศาลพิพากษาตามยอมแล้วคำพิพากษามีความสำคัญมากคุณไม่สามารถจะแก้ไขได้ ก็นำไปสู่การ บังคับคดี นำไปสู่การยึดทรัพย์แล้วที่สำคัญก็คือถ้าเป็นข้าการก็ต้องล้มละลาย พอล้มละลายก็ต้องออกจากราชการ ทั้งจริง
ผ่านงานทางยุติธรรมมาหลากหลายนะสำหรับคุณทวีสอดส่องเลขาของประชาชาตินะฮะก็เลย
อืม ค่ะ
ครับ
เอาอีกมาเพิ่มเติมเลยเนื่องจากพักหนี้เรื่องของดอกเบี้ยแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของกระบวนการทางด้านกฎหมายเข้ามาด้วย
อืม อืม
อืม
เป็นฮะฟังสองพรรคแล้ว
อืม อย่างของภูมิใจไทยดิฉันว่าพักหนี้5ปีเนี่ยอาจจะต้องดูวิธีการว่า
อืม อืม
ครับ
คุณไปพักหนี้ทั้งหมดหรือเปล่าถ้าพัก
อืม
อา
หนี้ทั้งหมดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
คือควรที่จะเลือก
อืม
ใช่อาจจะเป็นกลุ่มที่แบบจบใหม่จริงๆเพราะว่า
อืม ครับ
อ๋อ
หนี้เนี่ยยิ่งพักนานมันยิ่งเหนียวนะใช่ไหมมันจะเริ่มแบบนานแล้วขี้
<chuckles> เออ
เออ
เกียจจ่ายคืน
คือ
ฮะ
อย่างเงี้ย
ว่าง่ายๆถ้าเขาจ่ายเขาก็จ่ายตั้งแต่ปีต้นๆนะมันก็คง่
ใช
อืม
ไม่เหนียวหนี้กันแบบนี้นะครับ
และยิ่งดอกบานๆอย่างเงี้ยควักไม่ไหวเลยอะ
ครับ
เออ
แล้วเรื่องเรียนฟรีไปจนถึงระดับปริญญาตรีเนี่ยคือเรียนฟรีมันอยู่ในรัฐธรรมนูญ
อ
ครับ
อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะระดับขั้นหนึ่งระดับหนึ่ง
า อืม
แต่จริงๆเวลาเอาเข้าจริงก็ต้องยังเสียเบี้ยบ้ายรายทางนู่นนี่นั่นเข้าไปอีก
ใช่ในทางปฏิบัติจริง
มัน
เออ
อะนะ
ต้องแก้ทั้งระบบด้วย
ใช่
อืม
อันนี้เป็น2พรรคแรก
ครับ
ค่ะ
นะครับยังมีอีก2พรรคการเมืองคุณผู้ชมได้ติดตามเดี๋ยวไปดูพรรคน้องใหม่กันนะฮะอย่างเช่นพรรคอนาคตใหม่ดูซิจะมีทิศทางเรื่องของหนี้กยศแบบไหนครับ
การศึกษาในประเทศไทยควรจะเป็น การศึกษาที่ทำให้เกิดความเท่าเทียมกัน ทุกคนเมื่อเดินเข้าสู่การใช้ชีวิตแล้วควรจะต้องเดินเริ่มต้นชีวิตที่เท่ากัน แต่ปัจจุบันลูกหลานของคนที่มีรายได้ต่ำที่มาจากครอบครัวที่มีรายได้ต่ำเริ่มต้นชีวิตก็ติดลบไปแล้วเพราะต้องกู้เรียนกยศนี่นะครับจะกู้เรียนจบปริญญาตรีตกอยู่ประมาณ 270,000 บาทรวมดอกเบี้ยเข้าไปคนหนึ่ง 300,000 บาท แล้วก็ต้องบอกว่า อย่าลืมนะครับ การเรียน ในชั้นระดับ ก่อนอุดมศึกษาก็ไม่ได้ฟรีจริงๆในประเทศไทยจะแก้ปัญหากยศในระยะยาวได้ พรรคอนาคตใหม่เสนอให้มีเงินเดือนเยาวชน เงินเดือนเยาวชน 1,200 บาทต่อเดือนจะทำให้ปลดปล่อยนะครับการเป็นหนี้เป็นสินทำให้ คนที่เข้าสู่การเรียนในระดับอุดมศึกษาเป็นหนี้สินน้อยลงนะครับซึ่งเมื่อถึงอุดมศึกษาเราเพิ่มขึ้นเสนอเป็นถึง 2,000 บาทต่อเดือน นอกจากนี้นะครับการศึกษาระดับก่อนระดับอุดมศึกษาต้องฟรีจริงๆอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเราเปิดโอกาสให้คนได้เดินตามความฝันไม่ใช่เริ่มต้นชีวิตก็เริ่มต้นชีวิตด้วยหนี้สิน นะครับเราเห็นว่าระบบแบบนี้ ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจแต่จะทำให้ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนยิ่งห่างขึ้นไปอีก
ค่ะก็คือมองเพิ่มในเรื่องของเงินเดือนใน
เงินเดือนเยาวชน
การศึกษาเงินเดือนเยาวชน
เพื่อการศึกษา
ค่ะ
นะครับ
ตั้งแต่ระดับไหนถึงชั้นไหนคะ
ก็ที่อนาคตใหม่เสนอก็คือตั้งแต่ 18 ถึง 20 ปี 22 ปีนะครับก็คือในชั้นอุดมศึกษา
เงินเดือนเยาวชนนะครับที่อนาคตใหม่เสนอขึ้นมาอันนี้เพิ่งน่าจะเป็นนโยบายเขาเรียกว่าไม่มีพรรคอื่นเสนอมาก่อนหรือเปล่านะฮะไม่มั่นใจแต่ว่าก็ถือว่าทำให้หูผึ่งได้เหมือนกันไปต่อกันอีกพรรคหนึ่งพลังท้องถิ่นไทยนะครับดูซิว่านโยบายของกยศเขาจะเป็นอย่างไรครับ
ต้องถือว่า มันเป็นปัญหาที่ต้องแก้ทั้งระบบนะครับมันไม่ใช่ปัญหาที่เฉพาะหน้าวันนี้คือเราเห็นภาพว่า นักศึกษาที่กู้ยืมไปแล้วเนี่ยไม่ส่งเงินคืนกองทุนก็เหตุผลหลักๆเนี่ยจริงๆก็คือไม่มีงานก็เลยไม่สามารถส่งเงินได้ ผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยจริงๆเข้าใจนะครับว่าจะต้องส่งเงินคืนเพื่ออะไรเพื่อให้คน น้องๆรุ่นต่อไปจะได้มีโอกาสกู้ยืมปัญหาคือเมื่อไม่มีเงินก็ไม่สามารถคืนได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องแก้ทั้งระบบจริงๆคือเบื้องต้นเนี่ยผมว่าต้องทางพรรคเนี่ยนโยบายคือพักชำระนะครับ หนี้ในกองทุนนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คืออาจจะมีการลดดอกเบี้ยในอนาคตซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ใช่แค่การพักชำระอย่างเดียวเพราะพักชำระอย่างเดียวก็ยังไม่สามารถคืนเงินได้เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดหางานให้กับคนที่ กู้ยืมไปแล้วแล้วยังไม่มีงานเพื่อจะได้มีเงินมาคืน เพราะฉะนั้นในแนวทางของพรรคเนี่ยคือการแก้ทั้งระบบคือการจัดหางานให้กับคนกลุ่มนี้ซึ่งนโยบายพรรคก็มี นโยบายกองทุน60ล้านบาทเพื่อชุมชน ตรงนี้เนี่ยในส่วนของ60ล้านบาทเพื่อชุมชนเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งคือการจัดหางานให้กับ คนในชุมชนคือเป็นส่วนสัดส่วนของ20ล้านบาทตรงนี้ก็จะสามารถหางานให้กับคนกลุ่มนี้ได้เมื่อหาได้แล้วเนี่ยก็จะสามารถเอาเงินมาคืนกับกองทุนได้นะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือโครงการเรียนฟรีนะครับจนถึงปริญญาเอก นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแนวทางของพรรคนะครับเพื่อทำให้อนาคตเนี่ยกองทุนการกู้ยืมของกยศก็จะลดภาระลงไปนะครับเราคาดหวังว่าเมื่อเราได้เป็นรัฐบาลเนี่ยก็จะสามารถดำเนินการตัวกองทุน60ล้านบาทเพื่อชุมชนได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะสามารถจัดการปัญหาได้ทันทีนะครับก็จะแก้ไขปัญหาได้โดยเฉียบพลันครับ
ครับเป็น4พรรคการเมืองนะครับคล้ายๆกันโดยเฉพาะเรื่องของการพักเอาไว้ก่อนหนี้กยศนะอาจจะเป็นการเรื่องของการตัดดอกเบี้ยออกไปลดดอกเบี้ยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องการหางานให้ทำในการจะใช้เงินเนี่ยเขาเรียกผ่อนกันใช้นะครับเป็นหลักๆเป็นแบบนี้เคารพทุกความคิดเห็นของพรรคการเมืองเคารพทุกนโยบายที่พยายามกลั่นกันออกมาแต่จะทำได้จริงหรือไม่นะครับวันนี้ไปร่วมพูดคุยกับศาสตราจารย์ดร.สมพงษ์จิตระดับอาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาอยู่ในสายกับเรานะครับอาจารย์สมพงษ์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ก็คงได้ฟังได้ติดตามกันไปเรื่อยเรื่องกยศเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่คุยกันมานานในแวดวงการศึกษา เอาอย่างนี้ก่อนอาจารย์ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ดีนะครับ คือพรรคการเมืองให้ความสำคัญกับกองทุนนี้
ครับ
แล้วก็มองเห็นปัญหาแล้วก็ข้อจำกัด แต่มันส่วนใหญ่มันจะมองเป็น ด้านเดียว คือมองผู้กู้กับผู้ค้ำประกัน
ครับ
เป็นหลักถูกไหม
ฮะฮะ
นะครับ ก็มันก็ต้อง มีแนวโน้มที่จะต้องไปหาเสียงกับผู้ที่กำลังมีปัญหา
ครับ
แล้ว พรรคการเมืองก็พยายามที่จะไปช่วย
อืม
นะครับ ในเรื่องการ ลดหย่อนเรื่องของดอกเบี้ย การ หางานทำถูกไหมครับ
ครับ
เรื่อง เงินต้นอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งผมว่าดีนะ
อืมอืม ครับ
แต่ประเด็นที่สำคัญคือว่าถ้าคุณทำแบบนี้ ไอ้กองทุนที่มันอยู่ได้หรือเปล่า
อ่า ฮะ
กองทุนกยศเนี่ยมันจะหาหมุนเงินยังไง
อืมรุ่นต่อไปจะมีเรียนหรือไม่
แล้วมันจะอยู่ได้ไหม
อืม
คุณคิดถึงองค์กรบ้างหรือเปล่า
ครับ
หรือแม้เรื่องสัญญานิติกรรมที่ไปทำเอาไว้ว่าผู้ค้ำประกันต้องเป็นใครทำยังไง
อืม
เนี่ยประเด็นพวกนี้มันไม่ได้คิดถึงองค์รวมไง
ครับ
นะครับคุณผมถามว่าถ้าทุกคนยกเว้นไม่คิดดอก ไม่ พัก เงินต้น5 ปีอย่างเงี้ย
ฮะ
แล้ว องค์กรอยู่ได้ไหม
อืม
รัฐบาลจะต้องโปะเงินไปอีกเท่าไหร่
ครับ
และเงินภาษีทางนั้น
อืม
ถูกไหมครับ แล้วประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
ครับ
ถ้าองค์กรมันไม่มีเงินหมุนเวียนเลยอ่ะ
ครับ
เด็กรุ่นใหม่ที่มันจะเข้ามาสู่ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการกู้เงินนะ
อืม
คนรุ่นใหม่ๆจะเอาเงินที่ไหนกู้ครับ
ครับ
เพราะงั้นมันมองประเด็น เรื่องการหาเสียงมากไป
อืม
มันไม่ได้มองในแง่ของข้อเท็จจริง
ครับ
ตรรกะหรือว่าความเป็นเหตุเป็นผลของตัวนโยบายมากเท่าที่ควรนะ
ครับ
ถ้าผมฟันธงก็คือว่ามันทำได้แค่ 20% เท่านั้นแหละ อีก 80% มันเป็นไปไม่ได้เลย
อืม ครับ ฮะหมายถึงว่าพักหนี้คือฟังแล้วดูดีแต่มันกระทบกับเรื่องของงบประมาณโดยเฉพาะคนรุ่นหลังๆที่อาจจะไม่มีเงินจากกยศมากู้เรียนต่อ
ใช่ มันต้องคิดถึงเด็กรุ่นใหม่ที่กำลังจะ
อืม อืม
มีปัญหาและเดือดร้อนในขณะนี้ก็เริ่ม มีเสียงเรียกร้องออกมาแล้วว่า
ครับ
กู้เงินไม่ได้
ฮะ
เห็นไหม
ครับอาจารย์เอาแค่ไม่ต้องพักหนี้เอาแค่ไปตัดดอกเบี้ยทิ้งไปเลยค่าปรับต่างๆทิ้งไปเลยคือเคลียร์เอาเงินต้นมาคืนกยศพอเป็นไปได้ไหมฮะ
โอ้มันก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับมันก็ยิ่งทำให้คนที่กู้เงินเนี่ยสับสนเรื่องวินัยนะ
ฮะ
ผมว่ากยศเนี่ยเขาทำมาถูกทางดีพอสมควรแล้วล่ะ
ครับ
คุณยิ่งไปยกเงินต้นหรือไอ้ลดดอกเบี้ยอะไรต่างๆผมว่ายิ่งสับสนนะ
อืม ฮะ ทีนี้เรื่องของ
ผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะ
ครับพักดอกเบี้ยพักหนี้ลดดอกเบี้ยลดตัดออกไปแล้วเรื่องหนึ่งนะครับทีนี้มาอีกพักหนึ่งบอกว่านอกจากมาตรการเหล่านี้แล้วเนี่ยจะมีเงินเดือนเยาวชน อันนี้อาจารย์มองไงครับ
เงินเดือนเยาวชนก็หางานทำใช่ไหมครับ
ครับเงินเดือนเยาวชนมีเยาวชนเพื่อจะได้มีเงินไม่ต้องหลุดจากระบบการศึกษานะฮะจะได้มีการไปสร้างอาชีพต่อเนื่อง
ก็อันนี้ก็โอเคนะครับอันนี้โอเค
กระทบกับงบประมาณชาติเยอะแค่ไหนฮะ
โอ้โหก็ถ้าถามผมมันก็เยอะนะครับ เพราะว่าแต่จริงๆแล้ว
<laughs>
ปกติรัฐบาลก็มีนโยบาย เรื่องเรียนฟรีอยู่แล้วนะ
อืม ครับ อืม
ใช่ไหมครับ
ฮะ
นโยบายที่ผมค่อนข้างไม่เห็นด้วยคือเกี่ยวกับเรื่องการเรียนถึงปริญญาเอกเป็นไปไม่ได้เลยครับ
อืม ครับเรื่องเรียนฟรีนี่ก็เมื่อกี้ก็พูดถึงกัน 2-3 พรรคการเมืองนะฮะอาจารย์ครับ
ครับครับ
ปัจจุบันรัฐธรรมนูญก็กำหนดไว้อาจารย์
คืออันนี้มัน ฟุ้งอ่ะ
ฮะ
เวลามันข้อเท็จจริงเกิดขึ้นหลังจากมีรัฐบาลแล้วเนี่ย
ครับ
นโยบายพวกนี้ใครจะปฏิบัติจริงใครจะบังคับใช้
อืม
และใครจะตรวจสอบ
ฮะ
ว่าคุณประกาศนโยบายไว้แล้วเนี่ยคุณได้เป็นรัฐบาลคุณจะทำจริง
ฮะ อาจารย์มองว่าแล้วสุด
ผมเชื่อว่ายาก
ครับสุดท้ายเนี่ยถ้าเราอยากจะแก้ปัญหากยศจริงๆต้องเดินไปในทิศทางไหนครับพรรคการเมืองควรจะต้อง
ต้องเดินต้องมองทั้งสามมิติครับ
ชี้เป้าไปตรงไหน อืม
ผู้กู้ผู้ค้ำประกัน
ครับ
แล้วก็องค์กรที่มันเข้มแข็งขึ้น
อืม
ดำเนินการอย่างโปร่งใสถูกต้องยุติธรรม
ครับ
มีเงินหมุนเวียนที่พึ่งตัวเองได้แล้วก็ต้องคิดถึง ผู้กู้รายใหม่ๆเข้ามาที่จะให้โอกาสทางการศึกษาเขาครับไม่ใช่มองมิติแต่เรื่องผู้กู้กับผู้ค้ำประกัน
ครับ อืม
อันนี้ผมว่ามองไม่รอบด้านครับ
ยังมองไม่รอบด้าน
เป็นนโยบายหาเสียงล้วนๆ
อืมครับคดีความที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ระบบตอนนี้ก็ถือว่ามีความพยายามในการจะเยียวยาอยู่พอสมควรอาจารย์มองว่ามันไปได้ถูกทิศถูกทางหรือยัง
คือมันเริ่มดีขึ้นมันเริ่มเข้าที่เข้าทางเนี่ย
อืม ครับ
ถูกไหมครับเมื่อก่อนมันมีปัญหาเยอะ
ฮะ อืม
ตอนนี้มันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วหลักการและวิธีการคิดของผู้กู้หรือคนที่จะผ่อนหนี้ต่างๆก็ดีขึ้นเยอะแยะแล้วนะครับ
ครับ
ผมว่าถ้าเราออกนโยบายแบบนี้มันจะยิ่งทำให้คนกลับมานั่งคิดว่า เอ้ยเดี๋ยวรัฐบาลก็ไม่ต้องให้
อืม
ผ่อนอีกแล้ว
อื
ไม่ต้องส่งเงินอีกแล้ว
ม ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม อืม
ผมว่ามันจะยิ่งเสียหายกันหนักนะ
ครับ
ครับผมยืนยันว่าต้องคิดให้ดีกว่านี้คือนโยบายไม่ใช่มองแต่เรื่องการหาเสียงครับ
ครับเอาล่ะ ให้รอบด้าน อืม ครับ
แต่มันต้องมีเหตุผล
อืม
มีงานวิจัยแล้วก็มีเรื่องของตรรกะและความเป็น เรื่องที่มันเป็นไปได้ครับ
ครับ เอาละครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์สมพงษ์ครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ ศาสตราจารย์สมพงษ์จิตรดับนะฮะจากครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวันนี้ถือว่าเป็นการนำเสนอข้อมูลเพื่อให้คุณผู้ชมก็ได้มีเขาเรียกข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจแน่นอนครับการที่พรรคการเมืองออกมาพูดในเวลาไม่กี่นาทีผ่านหน้าจอเนี่ยอาจจะได้ไม่ทั้งหมดนะฮะ อันดับแรกคือเจตนาที่ดีที่จะพยายามแก้ไขปัญหาแต่ถูกวิจารณ์ว่าอาจยังไม่ครอบคลุมเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเวลาเราติดตามนโยบายพรรคการเมืองต้องฟังอย่างรอบด้านด้วยนะครับตามที่เขามีนโยบายออกมาแล้วค่อยมากลั่นกรองว่าอันนี้ทำได้จริงหรือทำไม่ได้ทั้งหมดเป็นเพียงการนำข้อมูลในบางแง่บางมุมนั้นมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อครับ